ลูกสาวคือสวยแท้ลู
น่ารักแท้
ก
มาแล้
แม่ม่วนแม่ม่วน
ว
อุ้ยน่ารักเพื่อนเด้อ
มานวดให้อันแม่บีเพิ่นเนี่ย
เออเล็บ
อันแม่บีเพิ่นปวดไหล่มานวดให้เพิ่นเนี่ยก่อนสิมึงเข้างานน่ะมา
เล็บก็สวย
แม่
นวดให้แม่บีเนี่ย
เพราะว่าเท่าไหร่
เอาพอดีค่ะ
สวัสดีจ้า
เพราะว่าเท่าไหร่
เดี๋ยวยีหลาหน่อยก่อน
นี่บ่ตกบ่ตกบ่ตก
ถ่ายคลิปไลฟ์
ไปเดียว
เออขันกลับมาก็มาหลังเวทีนี่เด้อ
น้ำเปล่าบ่จะล้างแก้วก่อน
มานวดให้แน่
ยีหลาเนี่ยพ่อเอกกลับมาแล้วครับ
มี กับย่านี่ด้วยลูก
มาครบแล้ว
เอ้ยคืออยากถ่ายรูปกับลูกสาวแต่พ่อเอก
เอานี่ไปไว้โต๊ะก่อนบ่แม่น
พ่อเอกถ่ายให้แน่ถ่ายให้
มันอัน
ไฟแจ้งๆแล้ว
แน่
มันเป็นเล่นเล่นบอกให้มันเป็นน้ำหาแก้ว
ลูกสาวแม่ถ่ายรูปนั่นแน่ลูกให้แม่ถ่ายรูปนั่น
ไอคิวมาถ่ายรูปกับพี่ด้วยเร็ว
สมานาฮักแท้ลูก ผู้เห็นเสียบเลยคือหนาฮักแท้ลูกสาว แม่ฝากกระเป๋าไปให้ลูกหลานน้ำพ้อกันใช้เด้อแม่เอาเนาะ
แองจี
ๆ
แม่ฝาก
โอ้ยฝ่ายกับมากกว่าฝ่ายนี่ฝ่ายเมฆาอันทะอุราชไอ้ไอ้นี่ครับ
แม่ฝากกระเป๋า
แอง
แม่ฝากกระเป๋าไว้น้ำพอกันใช้เด้อ
ค่ะ
ได้ค่ะแม่
ลูกกระเป๋าไว้ให้แล้วพอกันใช้แบบนารักแม่แล้วแม่ก็เอาบักกอกมาฝากตาให้ตามากินเปรี้ยวแกงง่วงพี่เกลือพร้อมเด้อลูก
แม่เตาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แม่เตา
พี่แองจี้
มาเด้อไปเอาไว้ในเต็นท์นอนนั่นดอกเพิ่นมาฝากเพิ่นทั้งเกลือฝากเพิ่นให้บักกอก
หมูหยอง
มาฮอดโดนแล้วติลูก
แบบมาหอดว่าได้เนี่ยจอดรถลงมาแล้ว
แม่เบิ่งอันนั่นอยู่ไลฟ์ไลฟ์สดอยู่
ผมไปลงอยู่บขสเก่าเกือบบอกว่าได้รถติด
พูดลาไปทางพุ่นทางใดก็พอ
เขาเขาไปยังบขสเก่าเขาบ่ปัง
กำลังสิเข้าไป
อืม ดีนะแม่มาถึงนี่แล้วพอนนลองวนมาเบิ่งมันมุดคงบีฮอดหม่องแยกนั่นไหมแล้วที่นี่พี่แล้ววันนี้เห็นรถป๋าพอดี เห็นรถตู้ป๋านี่ล่ะ ก็เลยเห็นรถตู้ป๋าเลี้ยวมานี่ก็เลยลองเลี้ยวแล้วก็ขี่วนมาเบิ่งก็เลยเห็น
บ่ได้เบิ่งในกลุ่มเขาปักหมุดให้อย่างดีบ่เบิ่งอวดสลาดมาเองอะนะ
บ่ได้เบิ่งในกลุ่มกันพี่นนท์ตั้งอันตั้งมาบขสแล้วมันไปสุดอยู่ทางหน้าเนี่ย
เออนี่ คือกันเลย คือกันเลยต่างว่าบขสกัน
ไปหาไปหาบขสเก่าเลย
บ่เนี่ยมันมาสุดอยู่หม่องทางหน้าเนี่ยจ้ะ
อ๋อแล้วถ้า
จอดอยู่ฝั่งตรงข้ามเนี่ย
วน ถามมาถึงด่าเซเว่นเลยแล้วก็วนไปทีนึงก็ขึ้นมาก็ถึงเลย
บัดนี้ก็เลยเห็นรถป๋ากำลังขี่ข้ามมาฝั่งนี้
โอ้ยชิ
พันแขว
คัดกับเก้าแถว
อ่าพันแขวแล้วก็เอาแถวนะ
มาแม่เกาให้
เอาไหนเล่า
มาสร้างว่า
ไอคิวมาถ่ายคู่พี่อุ๋งอิงหน่อยเร็วๆ ไอคิว
นาใครใครออกทีวีแม้ตัว
แสดงว่าเพิ่นใส่จอแบน บอกเพิ่นใส่จอรีบด้วยบัดนี้เด้อ มันยังสินาแล้วมั้ง
เออมันแม่นมันหมดอันละเด้อสมุนมีแต่ แอล อี ดี เด้เต้าโค้งแล้วก็คิว
มันก็บ่ใครปานใดเด้คือคือว่า
บอกว่าทายไล่ตังค์ขึ้นอย่างสิเนี่ยเอออย่างสิเนี่ย
มันมันจะมันจะขึ้นห้ามันจะขึ้นห้าเท่าของของคน
เออมันมันมันบวกไปห้ากิโลสิบกิโลเด้ถ้าออกทีวีอะ
เออ มันมันจะบวกมันจะบวกขึ้นเป็นห้าเท่าสิบเท่าของของตัวจริงถ้าเป็นในกล้องอ่ารายการทีวี
อุ๊ยแบนผู้ใดคือใหญ่แท้
บอก มันจะมันจะเปรี้ยวออก
สวัสดีจ้า
พ่อเอกไปไสจ้ะ
มันจะมันจะเบมออก
พระเอก
เอกไปเขาเต้นแล้ว
แล้วอัน
เราไม่ได้ไปที่อย่าง
ย่างไปทางพู้นแล้วไปอัปคลิป
หน่อยมันบอกเขาเองแล้วอันกล่องง่ายนี่มันจะเป็น
มาขนตาแหม
จากที่เราซูม
อุ๊ยน้อง
ซูม อ่าหาเท่าที่เท่าที่สอง
บ่จ้ะ ไปนั่งเว้าซื่อๆเขาเจ้าบ่ให้เฮ็ด
ก็ไม่ต้องออกตัวนี้ออกอันนี้
<laughs> ชุดสีแดง พี่ติดใจในเมื่อคืนนี้แล้วเนาะใส่ใส่ชุดเก่าอ่ะ
บ่แม่น
เออสุดมันขึ้นมาเลยทายเลย
เพิ่นให้หลานชายไปเป็นคู่กันนำ
ยางงาม
ก็นั่นแหละชุดที่ไปมันนี่ยังงามเลยเอาไปออกรายการก่อน
พ่อ
ฝนตกแล่นขึ้นรถเก็บบ่ทัน
ไม่น่าตัดไม่น่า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 ตัดไปเลย ไม่น่าตัด ให้ตัดสุดไม่น่า
บ่จ้ะมันเป็นชู้ของเบิดเอโอ้ยพ่อโจ
มื้อนี้มันตกเบิดแล้วจ้ะ
ตัวตัวตัว
อุ๊ยเติมปากก่อนปากก็สวยเลย
อิหยังเกาะ เบ
เฮ้
ยไปเติมปากอะซั่น
ย ไปเติมปากก็ซ่าน
เดี๋ยวเพิ่นไปเติมปากแป๊บนึงจ้ะปากบ่สวยซั่น
เดี๋ยวเอกไปเติมปากด้วยนะเอกก็สวยนะ
อ่ะ
เติมปากก่อน
เติมปากจริงอ่ะ
ครับ
เออ
เดี๋ยวแม่ตีให้
ปากเดี๋ยวทั้งปากให้มันแดงๆเลย
เออเติมปากให้แดงเลยนะ
แม่นครับ
อย่าลืมรีบแต่งตัวล่ะ
โบเป็นโบใส่ลิปเลยครับใส่กำปั่นครับเถื่อ
เออ ไปชมหลงทางครับ
โอ้
พี่เต๋าพักใส่จ้ะ
ใครอยู่ดอกใครอยู่ดอกคนทำนั่น
ครับ
พักใส่
พื้นที่พื้นที่เข้าเนาะ
ในรถอยู่นี่จ้ะ
พื้นที่มัน ทุกหมองเอารถเจ้านี่
เพราะว่าขับไปเรื่อยๆก็อัน
ไปหลายหมองเนี่ยพี่หลายหมอง
จอดแว่นี่แล้วก็ไปถึงนี่ก็นอน
จากเนาะเองเนาะ
ความสามารถไปอะไรเดี๋ยวให้มึง
นอนอยู่นี่แหละนอนแว่นี่
เราใช้ชีวิต มาหอดได้ยังพี่
บ่เซซีครับ
ต้องพรุ่งนี้พี่มีหยงมา
ขึ้นมาส้มตับก็ฝาก
ประชันห้าง
บ้านช่อง YouTube บ้านโฮมฮักน้องอุ๋งอิ๋งนำแหน่เด้อ
จ้า ฝากช่องบ้านโฮมฮับน้องเลยด้วยจ้า
ครับ
พ่อยังก็จะพ่อวุฒิ
พ่อวุฒิ พ่อวุฒิเป็นคนดูแลครับ
<laughs> ญาติญาติเว้าผิดพ่อวุฒิเป็นคนดูแลค่ะ
แม่นถ้ามีรายได้เข้าก็จะเป็นมาลัยให้อีหล่าหมดเลยครับ ตอนนี้คือขาดอย่างเดียวขาดชั่วโมง
อ๋อ ขาดชั่วโมงจ้าฝากติดตามด้วยด้วยจ้าบ้านโฮมโฮมฮักน้องอุ๋งอิ๋ง
นี่ครับนี่บ้านนี้ครับพี่น้องบ้านโฮมฮัก
ขายวันที่เจ็ดครับ
ฝาก
ฝากไปน้ำครับ ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ
เฮ็ดกันล่างนี่บ่
อันอย่างนะ
เจ็ดเจ็ดที่หอดนี่บ่
มารอบนี้เป็นผู้บ่าวแล้ว
เดือนปีหน้า นะครับสวัสดีครับยาง
สวัสดีค่ะมารอบนี้เป็นผู้บ่าวเป็นหนุ่มแล้ว
ปล่อยปีหน้าครับปีหน้า
มกราบ่
ครับประมาณนั้นครับประมาณ
เรื่องยังไงคือพันสะอึก
แม่นบ่คือปล่อย เจ็ดมีนา
ผู้พันสะอึกผมมีนะ
แม่นเพราะเพราะว่าเขาสิขายนะแล้วเขาก็เอาไปจ้างเขาสายนะ
โอ
ว่าไป
ครับมีนะพอดีก็ขายนาเลย
้ว่า
โอ้ยเนาะ
นะครับ
เจ็ดมีหน้าขายหน้าไปจากใช้
ครับประมาณนั้น มาตรฐานเลยมาตรฐานเลย
นั่นเป็นมาพุ่มกับนั่น
ไอ้ไฟ พอเห็นด่าเจ้าอยู่เว้ยนี่เจ้าขึ้นมาสอนนี่เว้ย
ภูมิกับนี่นี่ภูมิกับได้นี่
มานี่มานี่มามาถามเรื่องหนัง
เออ
อยากกินตีนไก่ครับพี่น้อง
ครับ
หนัง เอ่อ
ได้สละ
บวย
<laughs>
เออได้ หยังหลายๆอย่างเลยครับสำหรับคนไปเฮ็ดงานไกลๆบ้านนี่แฮ่งต้องเบิ่งครับเรื่องนี้
เออ เออ ครับ
ม่วนแน่นอน
อ่าอ่ามีโปรเจกต์หนังโป๊ผมไปแสดงมาครับ
นี่ครับนี่
ผมอยากเป็นพระเอกหนังโป๊ไหมครับ
ปลอดภัยเนาะ
จัดไปเดี๋ยวจัด
<laughs> เพราะเป็นนางเอกเป็นผู้สาวเลยครับเป็นผู้สาวแล้วเป็นกระเทยผมบทสู้ได้
ฮะ เดี๋ยว คนต้องแนบเลย
น้องเว้ยนั่นแหละนั่นแหละคู่คู่ผมตน คู่คนแรกตน
ไอ้ฝากเชียร์นะครับพอกันแน่นอนครับ
ครับ เรื่องแรกนั่นวะนี่
เรื่องแรกครับกำกับร่วมกับประธานห้าง
ผู้พันสะอื้นเนาะ
ผู้พันไปอื่น
ปล่อยวันที่เจ็ดมีนาเอ้ยปล่อยปล่อย
เจ็ดมีนาปีหน้า
อิหยังก็จ้ะ
เข้าฉาย
เรื่อง
เข้าฉาย
เรื่องอิหยังก็จ้ะ
เออ มันต้องตบใส่กันตัว
ผู้พันสะอื้น
ภูพานสะอื้น
มื่อนี้ก็ได้รับเกียรติได้มาทายบอร์ดนำ
ครับ
นะฮะ
มาโปรโมทหนังนำ
แมน
โทรหายังหาโทรหาเรายังนะจ๊ะ
แล้วก็ อันนะครับ
โทรหาเรายังจ้ะบ่
กำลังสิมา
อ๋อ
กับที่ไทย เอาทุกคนเป็นดาราไปเลยมือนี้สาวน้อย
บาด
หนังผู้พันสะอื้นนี่บ่
แมนครับมือนี้เอามาทายได้หนิครับแมน
ให้เราจะได้เล่นน้ำอยู่บ่เนี่ย
นี่เตรียมพร้อมนะครับ
เตรียมพร้อม
นี่เลิฟซีนไหมเลิฟซีนเรือบ่
นี่ครับในไม่ใช่เลิฟ
ต้องถามประธานห่างห่างกันเด้อ
ไอ้ว่าท่านเราเก็บ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เลิฟเลิฟซีน
อยู่กันเลย
เดี๋ยวปากแดงเนี่ย
ก็ปอบ เลิฟเลิฟซีนก็ปอบดำ
โอ
โอ้ยสนะ
้
ได้เลย
ย
พอมาตะกี้เขาบ่ลงเนี่ยเลิฟซีนกับปอบดำกูได้ดึงทรงเจ้าของเว้นนี่
ประธานห่างครับ
อ่ะ
ปอบดำมันวะ
นั่นละ
โอ้ยเนาะโอ้ยยังด่าเขากินเขาบ่ลงเลยวะ เอาไปน้องทีมงานผู้พันสะอื่นนะครับ
ครับผม
มาเด่นหลังเวทีด้วยเออฝากนะวันเจ็ดมีนานะครับผมเราใช้มันปล่อยคือเสียดี
เอาฝากผลงานนำครับ ยังก็เอาไหมเอาไหม
เข้าฉายเข้าฉายทุกโรงภาพยนตร์โอ้ยเข้าฉายบาง
เออ
ผู้พันสะอื่นวันที่เจ็ดมีนา
อ่าปล่อยปล่อย
เขาฉายจะมาปล่อยอย่างนี้มันเป็นง่วงมันเป็นงู
เอาก็เห็ดมุกให้ตบไหมบ่สามารถสิบ่ถึงแปด
อ่านไม่มุกตบ
โอ้ยมันดี
เออ แม่เต๋าแม่เต๋า
อ่ะขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ
เจ้าอยากอยู่ยาวๆคือเจ้าอยากอยู่ดี
ค่ะ
อยู่ดีมีแรงสุขภาพ
แห้ง
อยากอยากอยาก
ร่างกายแข็งแรงครับ